ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มเมืองน้ำดำครับผม นานๆ จะได้มาลงคลิปเทื่อนึงเนาะครับผม อันนี้ก็ไปเจอ ไปคิดหาแนวทางสิมาติดสโคปเนาะครับ สโคปยิงหนู ไปเบิ่งในแอปเขาเจ้าขายก็ โอ้ แพงคักครับ ไฟติดกล้องสโคปนี่บ่แม่นธรรมดา ก็เลยคิดหาทางเฮ็ด สิเฮ็ดจั่งใดน้อ จั่งสิติดกล้องสโคปได้ นอนคิดอยู่ก็เลยเหลียวเห็นท่อ PVC ครับผม ก็เลยเอามาลองตัดเบิ่ง ท่อ PVC 2 นิ้วครับผม เอามาตัดติดกล้องสโคปเนาะ เนี่ย พับได้ เฮาปรับเข้ากับหน้ากล้องสโคปได้เนาะครับผม มาเจาะรูแล้วก็มามัดให้แน่นเนาะครับผม เนี่ย เจาะรูแล้วก็มัดเข้ากับขาแบตเตอรี่เฮาแล้วครับผม เนี่ย มัดจั่งใดก็ได้ครับ ตามสะดวก ท่อ PVC ก็วัดตามหน้าแบตเตอรี่เฮาแล้วครับผม แล้วก็ตัด ทั้งใหญ่ทั้งน้อยก็ได้ ท่อก็ 2 นิ้วครับผม แล้วก็มาสบเข้ากับหน้ากล้องสิพอดีเลย ท่อ 2 นิ้วครับผม หน้ากล้องสโคปไว้ยิงหนูกลางคืน ยิงนกครับ ยิงนกยิงหนูเข้าป่าได้การเลย บ่ต้องไปซื้อยากครับ ไฟก็ให้มันปรับหรี่ได้เนาะครับ หรี่ได้เร่งได้ ไปยิงหนูกองข้าว เนี่ยครับผม ได้การ เนี่ย หรี่ได้ ยิงได้ หรี่ได้ สว่างได้ก็ได้การครับ ไว้นั่งห้างนั่งหยังก็ได้การติด ปรับหักขึ้นหักลงให้เข้ากับหน้ากล้องเฮาครับผม ก็ได้การเลย เนี่ยครับผม เป็นแนวทางเนาะครับผม หาไผคิดอยากได้อยากติดแต่งบบ่ถึงก็เฮ็ดคือผมนี่ก็ใช้ได้คือกันครับ 100% อีกต่างหาก ได้การพร้อม แน่นหนาถาวร ใส่ลงไปครับ 10 ปีก็บ่พัง ถ้าแบตเตอรี่บ่หมด ใส่ท่อ PVC 2 นิ้วเด้อครับ อย่าลืม พอดี ท่อ PVC 2 นิ้ว ไฟหม้อแบตก็เลือกเอาหัวน้อยๆ ก็ได้ครับผม ไฟแบตเตอรี่ก็ได้ เลือกเอาหัวน้อยๆ เบาๆ มันจั่งบ่หนัก เวลาติดสโคปเข้าไปแล้วก็ใช้สะดวกสบาย ผมใช้แสงจันทร์ครับ สีเหลือง แสงจันทร์ เหลืองนวล เวลาส่องสัตว์ก็มันก็บ่ตื่น เนี่ยครับผม ก็ตามนี้แหละครับผม ตัว 2 นิ้ว อันนี้ก็ประมาณนะครับผม เนี่ย ขอบโป้มือผมนี่ล่ะ นี่เด้ นี่เด้ครับ ก็แล้วแต่ไผสิมักสั้นมักยาวครับ แล้วตัดแล้วเฮาก็ลนไฟบีบตัวนี้ลงหน่อยหนึ่ง ถ้ามันหลวมก็เห็นบ่ครับนี่ ที่ลุบๆ ลงนี่ครับเนี่ย เนี่ย หม่องเนี่ยครับ ให้มันรัดกับกล้องครับ เวลาเฮาซบเข้าไปนี่เห็นบ่ครับ มันสิมีรอยอยู่นี่ มันติดครับ มันซบเข้าไปบ่ได้ เพราะมันติดบากหม่องนี้ครับผม เพราะว่าบีบลงเนาะเนี่ย เฮาเผาไฟแล้วก็บีบลง มันก็สิเข้ากล้องได้รัดพอดีเลยครับผม ครับ เอา ไว้เป็นแนวทางเนาะครับ ผู้ใดคิดมีอยากหามาไว้ใช้ก็ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะครับผม สโคปติดกล้องครับ สโคปเป็นไฟติดสโคปเนาะครับ บ่แม่นสโคปติดกล้อง <laughs> เป็นไฟติดกล้องสโคปเนาะครับ ไว้ยิงนกยิงหนูกลางคืน ดีกว่าไปซื้อครับผม ลงทุนบ่ฮอด 20 บาทครับ ไฟหม้อแบตก็มีแล้วอยู่บ้าน เอามาเฮ็ดครับ ลงทุนท่อ PVC เก่าๆ อันนี้ก็ลวดสแตนเลสดักหนูเฮานี่แหละครับ มามัดจั่งบ่เป็นสนิม เอาแน่นส่ำใดครับผม เอาฝากติดตามไว้เด้อครับ เพิ่งเฮิงลงเทื่อหนึ่ง นานๆ โดนๆ จะได้ลง เพราะติดงานประจำ ทั้งขายของออนไลน์หลายอันหลายแนวครับ ทั้งซื้องัวมาเลี้ยงกับปานนั้น ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใด ก็เลยเห็นมื้อนี้ มาเห็นแนวดีๆ ก็เลยเอามาปันพี่น้องครับผม หาได้ประหยัดงบเนาะ ซื้อหลายก็แม่บ้านจ่มเด้อ ซื้อแต่แนวเล่นหลายก็ได้ เอาเนาะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ จั่งใดก็ได้ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้กันแหน่ มีแนวดีๆ ก็สิมาปันมาแนะนำอีกเนาะครับผม จั่งใดก็ได้ เอา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ